สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เรารายการแอะแอะสเตชันอยู่กับคุณจิงจุ้ง
ครับผม จิน จินจุ้งครับ
จิงจุ้งผมถลอกศักดิ์นะครับผมวันนี้พามานอกสถานที่ใช่
ที่ไหนที่ไหนครับคุณถลอกศักดิ์
บางปูครับผม
ไม่ใช่จะบ้าเหรอคุณสัตหีบที่งานอะไรที่งานอะไร
งานสารกลารจังหวัดนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวรอลำไยไหทองคำจะบ้าเหรอนี่ช็อตช็อตแรง
วันนี้เราอยู่ที่คอนเสิร์ต Smallroom
ใช่ Smallroom Holiday Party มันหายห่วง
ผมรอดูพี่เล็กเลย
Legacy Cafe
ก็เล็กต้องเล็กคาราบาวแล้วมึงชงมาขนาดเนี้ย
นึกว่าให้ชง
โอ้ยยังมีมีอยู่เล็กเดียวอะ
นึกว่าถามถามให้ชง
ไปข้างในดีกว่าตอนนี้คนที่กำลังเล่นละ
พี่เย่พี่เย่เสลอ
พี่เย่ป่ะ พี่เย่ป่ะ
แต่เย่อะ
โอ้ยประจำเลยขี่จักรยานด้วยกันเลยพี่เย่อะ
ใช่เหรอเย่เสลอเหรอ
เออ พี่เย่เย่ปากน้ำไง
ไม่ได้
ในงานนี้คือร้านอาหารเขาเยอะแยะมากมายไก่กอง เราหาไอติมแดกดีกว่า
ไอติมหลอด ไม่เอาไอติมหลอดไอติมหลอดไม่ยอมไอติมหลอด
ไอ้นะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านไอติมครับชื่อร้านอะไรอะพี่
คิ้วครีมค่ะ
ครีม
อะ
คิวครีม
โอ้ยโอ้โห โอ้
เบียร์เบียร์
อ๋อมีมีอย่างนี้มีให้เลือก
ใช่ จะมีเป็นสีดำจะเป็นรส charcoal ค่ะ
ชาโค
แต่เป็นรสชาตินม
ชาโคชานมสรุปชาโคหรือชานมเนี่ยพี่
นมดำ นมดำ นมดำ
อ๋อนมนมนมดำมะเนี่ยนมดำมะเนี่ยเอาสักคนสองคนเอาสองเอาสองครับผม
อ๋อชา
คนเล็กคนใหญ่
คนเล็กคนใหญ่
คนเล็กก็เลย
เฮ้ยพี่พี่ทะลึ่งมะเนี่ย พี่ทะ
ทะลึ่งคุณอีฟคุณเด็กดูเยอะแยะคุณจะมาทะลึ่งได้ไง
โอ้ โหพี่ป้าบัว
เอาใหญ่อันเล็กอันดีกว่าเออ
อ่าอ่า
คน
เล็กอัน
ใหญ่อันเลย
ไหนใหญ่คนไหนเล็ก
ใครใหญ่อ่ะคนไหนใหญ่คนไหนเล็กอ่ะแล้วปกติขายที่อื่นไหมพี่
ปกติเสาร์อาทิตย์จะประจำอยู่ที่ลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าค่ะ
อะไรนะครับ
ลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
นี่ครับผมคิ้วครีมใช่ป่าวะ แอดไป ตรงนี้แอดไปเลย นี่ครับผมคิ้วครีมเดี๋ยวลองลองชิมก่อนมัชเมลโล่ อร่อยป่ะ
อร่อยมันมีแบบเวลาตอนกินเข้าไปมี texture อะแบบ
อย่างแรกครับคือไอติมร้อนๆนี้พอกินไอติมก็เดี๋ยวเดินดูผู้สาวนิดนึงนะ
ใช่
ผู้สาวขาเลาะนิดนึง
เอ้าผมเจอเพื่อนแล้วฮะสวัสดีฮะ
ใครอ่ะ
สวัสดี เดี๋ยวฮะ
ใครอ่ะ
พอดังแล้วจำผมไม่ได้แล้วฮะ
ใครอ่ะ
ดังแล้วจำไม่ได้แล้วฮะเนี่ย
นี่มาตั้งแต่กี่โมงอะหัวซีดไปหมดเลย
โอ้โหดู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 ดิฮะลืมตีนจริงๆเลย
พี่อันนี้รายการจริงวะเนี่ย
รายการจริงฮะ
รายการอะไรอ่ะ
โอ้โหนี่แก๊งรั่วรั่วมั่วคอนเสิร์ตครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงเล่นใหญ่ไป
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เสียพิธีกรหลักไปแล้วครับเพราะว่าเขาไปอยู่กับเอ่อนันเน็กครับใช่นันเน็กปะเนี่ย
คุณผู้ชมครับผม ร้านนี้แม่งน่าสนใจเฮีย Rocket Pizza เป็นเป็น
ใช่
pizza โคนพี่ครับผมร้านนี้ขายอะไรยังไงครับ อะไรนะ pizza โคนเป็นยังไงอ่ะ
เป็น pizza แบบในโคนครับใส่เป็นเป็นเป็นเหมือนไอติมอะครับ
เอาเหรอครับต้องลองป่ะ
ต้องลองแล้ว
เหมือนต้องลองอะจริงจุ้ง
ใช่
ไม่อันไหนแนะนำมาพี่
แนะนำเป็นเบคอนชีสไหมครับ
เบคอนชีสเบคอนผมกินแต่เด็กเลยสี่ปีที่โฮไฮโอ
โหตะกุกตะกักเลย อ่าก็ดีอ่าก็ดี <laughs> อะไรเอาไม่ใช่เหรอเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชมอะไรอ่ะขอดูหน่อยพี่
ขอดูหน่อยได้ไหมพี่ อ๋อนี่เป็นโคนของ
เป็นไง อ๋อ โคตรเท่เลยว่ะ
พี่เขา
อากูเนี่ย รอแค่สี่นาทีเท่านั้นนะครับผมเราก็จะได้กินเพราะมันต้องอบไง pizza พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พิเซอร์เป็นไง
พิซซ่าไง เฮ้ยนั่นก็น่ากินนะคนนั้นอ่ะโอ้ขาวป๊วบเลยโอ้ยมาเป็นน่องไก่ตุ๋นเลย
เราเราใจร้อน
โอ้มา
ใจร้อน
เอาละครับผมอันนี้คือ pizza โคนนะครับ Rocket Pizza รสอะไร
รสอ่าแฮมแฮมชีส
ผมบอกเลยว่าแฮมเหมือนเดิมครับผมใกล้น้ำอย่างนี้ต้องไม่พลาดเลย
เบเบเบคอนชีสเบคอนชีส
เบคอนชีสเบคอนที่จะต้องตายในท้องเฮียนะครับผมเราชิมกันสักหน่อยไหมคุณผมให้คุณเปิดเลยดีกว่า
มันร้อนไหมเหรอ
ผมให้คุณเปิดเลย
อุ้ย อร่อยมาก
ดูเลย แป้งโคตรอร่อยเลยอ่ะร้านเนี้ย Rocket นะ Rocket Pizza เอาจ่ายตังค์ให้หน่อยเท่าไหร่พี่ ไม่เดี๋ยวคนใน YouTube ด่าพี่ ขอบคุณครับพี่ผมบอกเลยว่าไม่จ่ายตังค์อีกแล้วนะครับผม
เดี๋ยวพี่ผมบวชให้ครับเดี๋ยวใส่ชื่อ
เดี๋ยวผมบอกพี่เขาว่าเดี๋ยวบวชให้หนึ่งพรรษานะครับผมไม่ต้องห่วงเราไม่เคยผิดสัญญาอยู่แล้วคือแม่งเยอะมากนอกจากมีพวก truck food แล้วอ่ะมีร้านธรรมดาอีก เราเดินดูไหม
ใช่ใช่มีร้านตรงนู้นด้วยปะ
เดินดูไหมเดินดูหน่อยดีกว่า
กัน
ยัดแค่ไอ้เหี้ยเปิดมาเปิดมาเอาเลยอ่ะกูเอาเลยอ่ะมันเรามาอยู่กันร้านนี้ครับผมถือว่าเพียวคุณหน้าคุณตากันพอสมควรแนะนำตัวนิดเดียวนิดเดียวพี่นิดเดียวนิดเดียว
ฮัลโหล
โอเคโอเคครับผม <laughs> บ้าบอบ้าบัว
ทำไมกูรู้อยู่แล้วทำไมมึงก็เล่นวะ
ขายอะไรพี่
ไข่ไส้กรอกครับไส้กรอก homemade ครับทำเอง
ไส้กรอกไหน
คือ
ไส้กรอกอันนี้ไส้กรอกหมูกระเทียมครับแล้วก็อันนี้เป็นพริกสด
ไส้กรอกเยอะ
จัดให้ผมมาสักชุดหนึ่งพี่
ได้ได้ได้เอาแบบเผ็ดหรือไม่เผ็ด
เอาเผ็ดเลยผมผมไม่เผ็ดเลยผมชอบเผ็ดเผ็ดอยู่แล้วแล้วนอกจากขายที่งานขายที่ไหนบ้างพี่
ตอนนี้มีเปิดเพจอยู่ครับชื่อ Casual Sausage เข้าไปดูได้ครับอยู่ใน Facebook ครับผม
ครับผม ดูเลยดูเลยดูเลย
ปกติอะผมจะให้แบบไม้เอาไว้เสียบอะไรเงี้ย
ครับผมเอาไว้เสียบ
สำหรับรายการเนี้ยผมไม่ให้
ยังไงคุณอีฟอร่อยไหมคุณอีฟ
อร่อยจริงๆครับผม
ยังเออบ้าบอไปบ้า
โอ้โอ้บ้าบอคุณจริงจุ้งเรากินแล้วหน่อยดีกว่า
หิวอ่ะหิวอ่ะ
เฮ้ย หัว ผมบอกเลยว่ามันมีความอินเตอร์อยู่ในนั้นแล้วก็ความเผ็ดร้อนเหมือนไทยเป็นไงคุณพินิจยอดนะ
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
ขอบคุณมากพี่ไก่พี่ขอบคุณครับ เอาละครับผมวันนี้ครับงาน Smallroom Small
Holiday Party
ครับผม
มันหายห่วง
แล้วซึ่งตอนนี้เราได้ถ่ายภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแล้ววันนี้ครับเราก็พาไปกินของแบบว่าเท่ๆเลยอ่ะ
ใช่
มีอะไรไอติมชาโค
ไอติม charcoal
แล้วก็มี pizza
pizza โคน
คือที่เราดูอ่ะสองอย่างเนี้ยถือว่าเท่เท่มากแล้วก็แล้วก็มีนี่อีกมี
สุดยอดสุดตีน มีไส้กรอกไส้กรอก
พี่ไกลพี่ไกลนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวหัวครับผมเฮ้ย
ปีไก่ หัว
ครับผม อี พี หน้าครับเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไออาร์มจะมาอีกไหมเพราะว่ามึงอาจจะโดนแทงเรื่องผู้หญิงก่อนอี
มา
พี นี้ฝากกด subscribe ไลค์แชร์
ครับ
ครับผมยังไงก็มาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของงาน Smallroom งานคอนเสิร์ตผมจิงจุ้งกับรายการแอะแอะพาเที่ยวครับผม
ครับผม กับ แอะแอะแอะพาเที่ยว
รายการเฮียอะไรวะแอะ
เจอกัน
แอะพาเที่ยว
แอะแอะพาเที่ยว
กับผมเนวิเกเตอร์ครับผม
ครับผมไป
เฮ้ยไอ้เฮียวันนี้ยังล้วงกระเป๋าไม่ได้เลยครับล้วงกระเป๋ากัน
เออเอาไป